เปิดดูสิอ๋อตรงนี้ใช่ อุ้ยตรงนี้พี่น้องเออ นี่นี่นี่ นี่ตรงนี้ก็ออกนะจ๊ะ นี่นี่ นี่ ปิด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  สวัสดีค่ะพี่น้อง เช้านี้สาวปูพามาเก็บเห็ดระโงกอีกนะพี่น้องนะอยู่ไกลๆบ้านเดินมาแป๊บเดียวถึง ก่อนมาตอนเช้าสาวปู แอบมาดูไว้แล้วนะพี่น้องนะ ว่าออกไม่ออกนะพี่น้องนะ ถึงไม่มีเวลามาเก็บพี่น้องเออ เอาใบไม้ปิดไว้ก่อนนะอย่าให้คนเห็นนะพี่น้องนะ เช้านี้เอากะละมังมาใส่เลยพี่น้อง ไปค่ะไปดูค่ะเช้านี้ออกกี่ดอกนะพี่น้องนะ ปิดไว้ที่ตรงไหนบ้างเอ่ย เปิดดูสิอ๋อตรงนี้ใช่ อุ้ยตรงนี้พี่น้องเออ นี่นี่นี่ นี่นะ นี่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 ด้วยนี่ด้วยนี่ด้วย ปิดไว้เองนะจ๊ะ นี่พี่น้องปิดไว้ก่อนนะเดี๋ยวคนมา ทยอยเก็บนะพี่น้องเนาะ นี่ตรงนี้ก็ออกนะจ๊ะ นี่นี่ นี่ ปิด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  นี่นะจ๊ะ ปิดก่อน นี่ด้วยนะจ๊ะ ไปค่ะไปเก็บกันเลย เก็บมือเดียวนะจ๊ะ นี่นะ อุ้ยนี่ไง ติดจนหาไม่เจอนะจ๊ะ นี่ นี่นะจ๊ะ นี่อีกนะจ๊ะ มันแอบอยู่ เกือบไม่เห็นนะจ๊ะ กำลังเป็นไข่สวยๆนะจ๊ะ นี่อีกค่ะ นี่นะคะ ยังมีอีก นี่อันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ นี่ ใหญ่มากๆ ไข่กำลังสวยเลยนะพี่น้องนะ แบบนี้ นี่ นี่อีกนะจ๊ะ นี่อีกนะจ๊ะ ตาไม่ดีก็มองไม่เห็นนะคะ นี่ รู้สึกว่ายังมีอีกนะคะ นี่จ้า นี่จ้า ได้เยอะแยะแล้วนะคะ นี่นะคะ ไปดูกันต่อจ้า นี่อีกนะจ๊ะ มือเดียวนะจ๊ะ นี่ นี่อีกนะจ๊ะ พอฝนแรงดินแห้งดอกไม่ค่อยสวยพี่น้อง ต้องให้ดินชื้นๆสักนิด ดินชื้นสักหน่อยดอกก็จะออกมาใหญ่ๆนะคะ นี่จ้า นี่เก็บรอบที่สองนะจ๊ะ รอบแรกรับประทานไปหมดแล้วนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ดอกสวยๆเลยนะคะปีนี้ นี่จ้า นี่นะจ๊ะ อุ้ยอันนี้นี่ อยู่ในหญ้านะคะ อันนี้ใช่หรือเปล่าใช่ใช่ใช่ อุ้ย เสียงฟ้าร้องนะคะ ฝนจะตกอีกแล้วนะ ตกเยอะๆเลยเห็ดจะได้ออก นี่ ขึ้นมาไม่รอดนะจ๊ะ นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่อีกนะจ๊ะ นี่ก็ด้วยนะคะ อุ้ยนี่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  มันแอบอยู่นะคะ นี่จ้า นี่อีกนะจ๊ะ นี่นี่นี่อีกนะคะอีกนะคะ บ้านใครเขาเรียกว่าเห็ดอะไรช่วยคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะคะ นี่ ยากยากยาก ก้อนหินนะจ๊ะ นี่จ้า ดอกสวยๆ ยังมีอีก อุ้ยเยอะแยะเยอะแยะ อู้เป็นไข่เยอะแยะ เยอะแยะเลยจ้า นี่นะจ๊ะ ยังมีอีกจ้าอุ้ยสามไข่ สามไข่สามไข่ สามไข่สามไข่ นี่นะจ๊ะ นี่ ต้องเขี่ยดีๆนะคะ เขี่ยไม่ดีก็ไม่เห็นนะคะ มันฝังอยู่ใต้หญ้าใต้ดินนะคะ มีอีกหรือเปล่า นี่นะจ๊ะ นี่ ได้อีกแล้วจ้า นี่ด้วยนะจ๊ะ นี่นะ นี่อีกนะจ๊ะ นี่ด้วยจ้า นี่นะจ๊ะ นี่ด้วยค่ะ นี่ดอกนี้สวยนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่จ้า นี่นะจ๊ะผลงานรอบที่สอง หาเก็บเห็ดระโงก ครั้งที่2ของปีนี้นะจ๊ะ รอบนี้มีแต่ดอกสวยๆนะจ๊ะ ไข่ทั้งนั้น เป็นไข่เพพี่น้องนะนี่นี่นี่เห็นไหมดอกสวยๆนี่น่ากินนะพี่น้องนี่ เป็นไข่เป็นนี่ ได้เยอะเหมือนเดิมจ้า ค่ะพี่น้องเก็บเห็ดเสร็จแล้วนะพี่น้องนะ ได้เงื้อเลยพี่น้องเออ รอบนี้ก็ได้เยอะเหมือนเดิมนะพี่น้องนะครั้งที่สองนะถ้าปูเดินมาเก็บนะพี่น้องนะ ค่ะ อย่าลืมนะพี่น้องนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูด้วยนะพี่น้องนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องนะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่สาวปูเอามาลงนะพี่น้องนะ ค่ะคลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะพี่น้องนะ ค่ะ สวัสดีค่ะ